เอาเดินเดินเดินอาดาดีเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินอาดาดีเดินเดินเดินเอาดีเดินเดินเดินอาดาดีเดินอาดีเดินอาดาดีเดินอาดีเดินอาดีเดินเดินเดิน
Yes sir. กุ้งกิ้งกุ้ง
อุ้ยล่าสุดอะเห็นแบบใน TikTok อะเขาไลฟ์แบบว่าเหมือนให้ให้บริจาคเงินเพื่อซื้ออาหารให้ช้างกันเยอะมากเลยอะทุกคน เจออันแรกใช่ไหมก็แบบใจป้ำโอนเงินไปเลยแล้วก็แบบเขาก็อวยพร แล้วมันเป็นชื่อไม่จริงอะสมมติสมมติสมมติใน TikTok หนูชื่อชื่ออะไรดี สมสมรหนูชื่อสมสมรใช่ไหมหนูก็แบบโอนตังค์แล้วว่าโอนเงินแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ คุณป้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคุณป้าก็บอกขอให้คุณขอให้โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญมากๆนะคะ คุณสมสมรแล้วเขาก็ย้ำขอให้คุณสมสมรมีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณสมสมรค่ะ คุณสมสมร เออแต่ว่าก็ไม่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 เป็นไรหรอกคือแบบถ้าใจเราอยากช่วยมันก็เรื่องชื่อก็ไม่เป็นไรหรอกแต่หนูไม่ได้ชื่อสมสมรนะทุกคนทุกคนไม่ต้องไป search หา <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ชื่อนั้น สาธุไปดิใช่ แล้วก็เออสาธุเออเราถือว่าเราได้ช่วยเขาแล้วแหละ แต่ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าคุณที่เขาพูดชื่อจะได้ จะได้พรไปก็ตามแต่แต่แต่ไม่ได้ชื่อสมสมรนะคะแอคแอคแอค TikTok ไม่ได้ชื่อสมสมรไม่ต้องไปหานะลองไปเจอสมสมรอื่นเด้อรักพี่สมสมรค่ะ ไม่ได้ชื่อสมสมรยกตัวอย่างไง เจพูดไทยชัดมากเลยค่ะโอ้พอดีว่าฝึกมาหลายปีแล้วนะคะ skill ภาษาไทยก็เลยแบบเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ถอนฟันคุดกี่ซี่ ถอนถอนซี่เดียว ถอนถอนซี่ข้างล่างนี้ซี่นึง แล้วก็ข้างบน เอ้ย ข้างล่างอ่ะผ่า แต่ข้างบนถอน คือแบบคือตอนตอนตอนผ่า คือคือข้างบนอ่ะ แบบเออ แบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ดึงออกได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าข้างล่างมันต้องผ่าใช่ไหม คือหมอก็ดึงแบบดึงแรงมากนะแต่มันก็ไม่ออกจนแบบต้องแบบให้ผู้ช่วยหมอมากดปากข้างล่าง แล้วแบบหมอก็ดึงอีกมือนึงแบบมือผู้ช่วยก็กดปาก หมอก็ดึงแล้วคือมันคนมันเจ็บมากเลยทุกคนคือมันไม่ได้เจ็บตรงฟันแต่มันเจ็บตรงแบบตรงหมอที่กดแบบหมอกดแรงมากอะทุกคนเข้าใจว่าคือตอนที่หมอกดก็คิดในใจว่าแบบอ๋อปากฉันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมแบบปากฉีกแบบหมอ
ไอ้หมอ
หมอก็บอกว่าแบบถ้าเจ็บแบบยกมือนะคะ แบบหมอจะได้รู้แบบว่าเจ็บแบบหมอจะได้หยุดใช่ไหมเราก็ยกมือ แล้วหมอก็แบบว่าเจ็บเหรอคะเป๊กก็บอกว่าเออเจ็บเจ็บตรงกราม <laughs> เจ็บกรามค่ะ หมอก็อ๋อเจ็บกรามไม่เกี่ยวกัน แล้วก็ดึงต่อ <laughs> คือแบบคืออยากจะขอแบบพักกรามสักหน่อยได้ไหมคะแบบอยากจะแบบหุบปากสักแป๊บหนึ่งอ่ะแบบหุบปากแบบแป๊บหนึ่งคืออ้าปากนานๆแล้วมันเมื่อยทุกคนเข้าใจว่าแบบกรามมันค้างอ่ะแล้วคือแบบพอหมอบอกว่าแบบงับค่ะงับงับไม่ได้ทุกคนกรามมันค้างหมอ แบบหมอแบบอ๋อไม่เกี่ยวกันเนี่ยแบบว่าหมอมันเจ็บอ่ะอ๋อนึกว่าแบบหมอจะแบบจะพักแป๊บนึงอ๋อหมอไม่พักอ๋อไม่เกี่ยวกันหมอ <laughs> เราเสมือนคลินิกเถื่อนมันไม่ได้เถื่อน ไม่ใช่คลินิกเถื่อนนะคะคลินิกไม่เถื่อนแต่หมอเถื่อน <laughs> แต่ว่าตอนนี้ไปตัดไหมมาแล้วไม่มีปัญหาอะไรหมอว่าโอเคแผลไม่มีปัญหาอะไรแผลไม่มีปัญหาแต่หนูเนี่ยแหละจะมีปัญหากับหมอ เหมือนพอวันวันที่ไปตัดไหมใช่ไหมคะพอตัดเสร็จปุ๊บหมอก็หมอก็ถามว่าน้องใช่ ปูเป้ บี เอ็น เค ไหมคะ อันนี้ก็แบบ คือจะบอกว่า ตอนที่แบบไปคลินิกอะลงชื่อว่าชื่อฟ้า แต่ชื่อจริงชื่อแบบจิรภาแบบบัตรประชาชนก็บัตรบัตรบัตรตัวจริงนี่แหละแต่อ่ะโปะแตก ก็ตอบออกไปว่า ค่ะ <laughs> แล้วหมอก็แบบโอ้ใช่จริงๆด้วยคือตอนที่หมอถอนอยู่ปิดหน้าอยู่หมอก็เลยไม่แน่ใจแต่เพื่อนหมออ่ะโอชิน้องปูเป้นะคะแบบอ๋อ ค่ะ แต่ว่าหมอถ่ายรูปไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ตอบไปว่าอ๋อ ค่ะ หนูไม่ได้แต่งหน้า หมอก็อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ หมองงนึกว่ากดวงอ๋อเปล่ากดเป้ แต่หมอไม่ได้โอชิเลยไม่ยั้งมือ <laughs> ตอนนั้นหมอยังไม่รู้ไงว่าเป็นน้องปูเป้ไงถ้ารู้ก่อนหมอจะใส่สุดตัวเฮ้ย หมอแค่อะไรปะแต่ใช้ชื่อแทนได้โหลมากจากปูเป้เบงเคเป็นน้องฟ้าเอ้า มันเป็นชื่อที่แบบหาได้ทั่วไปไงทุกคนแต่เดี๋ยว หลังจากนี้ใช้ชื่อน้องฟ้าไม่ได้นะต้องเปลี่ยนแหละ วันหลังใช้อลิซาเบธโอ้โห น้องแดงค่ะแดงลูกไม่นาคปะไอแดงนี่ยังจำเป็นอยู่ไหม
ไอ้แดงนี่ยังจะเป็นอยู่เนาะ จำเป็นอยู่แหละ
หมอดูบอกว่าจะได้แฟนชื่อปูเป้อันนี้ฟ้าเองค่ะ ฟ้าเป็นเคค่ะ
อุ้ยมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังพี่เชอก็ต้องฟังเหมือนกัน คือเหมือนกับว่าไปฝึกงานแล้วทีเนี้ยจะมีแค่เฉพาะผู้ใหญ่ที่รู้ว่าเป็น บี เอ็น เค แต่เพื่อนร่วมงานก็จะไม่รู้เพราะว่าบอกเพื่อนร่วมงานไปว่าชื่อมีนา
ทำไมต้องไปบอกเขาแบบนั้นแล้วเธอก็คือใส่แมสเขาไม่รู้จักหน้าเธอหรอ
ใช่แล้วใส่แมสตลอดเวลาใช่แล้วก็บอกว่าชื่อมีนาที่แบบว่ามาจากมีนานุช
อ๋อใส่แมสกันตลอดเวลา
เป็นนางเงือก
ช่างสานฝันตัวเองจริง
นั่นแหละแล้วเพื่อนก็เชื่อว่าอ๋อชื่อมีนาแต่คือมันเหมือนกับว่ามีเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าคือเพื่อนใหม่ก็คือจากมออื่นก็จะรู้ว่าชื่อมีนาเพื่อนเก่าก็จะรู้ว่าชื่อเจนเออแต่เพื่อนก็จะเรียกว่ามีนามีนา
ๆอืม
อ่ะตอนแรกเออคือเจนก็ทำกราวใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าพี่ที่แบบเคาน์เตอร์นู่นนี่นั่น
อืม อืม
ตอนนั้นก็ยืนคุยกับผู้โดยสารแล้วก็ยืนว่างก็คุยกับเพื่อนอยู่ตึ๊ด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 คนที่เคาน์เตอร์ก็วิ่งมา แล้วก็เกาะไหล่หนู
อืม
แล้วก็บอกว่าเฮ้ย เจ บี เอ็น เค อยู่ไหนอะ แล้วก็เฮ้ยนี่อยากเขาบอกบอกว่า เจ บี เอ็น เค มาที่เคาน์เตอร์เรานี่ก็ หันไปมองก็ หรอ
ยังมีนั่นเหรอแต่เกาอีกเหรอ
ใช่ แล้วก็หรอใครคือ เจ บี เอ็น เค ไม่เห็นเลยนะ ใช่ เขาบอกไม่เขาบอกว่าเจน บี เอ็น เค มาที่เคาน์เตอร์เราสงสัยไปแล้วอย่างเนี้ยนี่ก็ คงงั้นแหละ
แล้วเธอยังเอออต่อด้วยเหรอโอ้โห
แล้วเพื่อนก็เดินไป
ขอโทษเพื่อนยัง
ยัง ครั้งหนึ่งอ่ะก็เดินไปกินน้ำหลังเคาน์เตอร์ไง
เออ
พี่ที่เคาน์เตอร์ก็นั่งแล้วก็หันมามองหน้าหนูหนูก็กินน้ำพี่เขาก็บอกเราหน้าคุ้นๆนะนี่ก็หรอคะหนูก็หน้าโหลนะพี่
ยังยังไม่หยุดยังไม่หยุด
พี่ก็บอกชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวอ๋อชื่อมีนาค่ะโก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 หกพี่เขาไปด้วยเนาะอ๋อแต่ก็มีแต่คนบอกว่าหนูอ่ะหน้าเหมือนใหม่ดาวิกา หนูก็บอกว่า หน้าเหมือนใหม่ดาวิกาพี่ก็เลยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหนูหน้าคนหรือเปล่าไม่ไม่รู้สึกเหมือนเคยเห็นเราจากที่ไหนสักที่แบบเออพี่รู้จักอ่ะแล้วพอหนูเดินมาจากเคาน์เตอร์
สาธุ
คือตอนที่อยู่เคาน์เตอร์ก็มีเพื่อนคนอื่นที่แบบ ที่แบบไม่ใช่เพื่อนที่มอเดียวกัน
อ่าฮะเจอคนเรียน
เพื่อนก็ วิ่งมาเฮ้ยเธอคือเจน บี เอ็น เค หรอนี่ก็ ฮะ เอามาจากไหนเพื่อนก็บอกก็เมื่อกี้พี่ที่เคาน์เตอร์บอกว่าอ๋อเจน บี เอ็น เค แล้วก็เลยเปิดรูปกันเฮ้ยโป๊ะแตกอะแต่ว่าเพื่อนที่เพื่อนที่
ที่ที่แบบตอนวิ่งมาตอนแรก
วิ่งมาเกาะยังไม่รู้
อ่า
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็เนี่ยมีนามีนาเพื่อนก็เชื่อว่าเออมีนามีนา พอวันถัดมาเท่านั้นแหละ ข่าวมันก็กระจายไวอะเนาะ คือเพื่อนมันก็เถียงกันเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าไอคนที่เชื่อว่าหนูว่าเป็นมีนา มันก็บอกว่า
แต่เขาชื่อมีนานะ
ใช่เขาชื่อมีนาเขาบอกเองว่าเขาชื่อมีนาถ้าเป็นเจน บี เอ็น เค ต้องเล็บแดงเพราะเจนลง story เห็นเล็บสีแดงมันก็วิ่งมา มีนาขอดูเล็บหน่อยสิปกติทาเล็บสีอะไรนี่ก็สีแดงเพื่อนก็ เอาวิ่งกลับไป ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรหนูก็คิดว่าแบบมันสงสัยว่าแบบเอ้ยโมนี้ทาเล็บสีอะไร
เธอไปขอโทษเพื่อนด้วยนะ ไปขอโทษเพื่อนด้วยนะ น่าสงสารแทนจังเลย
นั่นแหละหนูสงสารมากเลยอะแล้วคือเพื่อนแบบเถียงทุกคนแทนหนูอะจนกระทั่งแบบ search ข้อมูลอะชื่อชื่อจริงนามสกุลอะไรก็มาถามหนู เฮ้ยนามสกุลเดียวกันเลยชื่อเหมือนกันเลยแต่มันบอกว่าชื่อมีนาไม่ใช่เจนมันก็ชื่อหนูอีกอะมันก็แบบมานั่งดูประวัติแม่งมีมีมีนาอย่างเดียวก็คือเดือนเกิดที่เหลือไม่มีอะไรมีนาเลยมันก็ แล้วหนูเดินมาพอดีมันก็เลยเรียกไปมีนามานี่สิ ทุกวันนี้เพื่อนก็ มีนาว่าไง แต่ว่าทุกคนก็เรียกว่ามีนามีนาเพราะแบบเผื่อมีแฟนคลับเดินผ่านมา อ้าวเออตอนนี้แฟนคลับก็รู้หมดแล้วว่าเดี๋ยวว่าชื่อมีนา โป๊ะแตกอีกแล้วอะ โป๊ะเหมือนพี่เป้โป๊ะแตกเก่งกันจริงๆ
T R T R T R R T R T R T R R T R T R T R I I R T R T R T R I I.